สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับดลธนาดลจากหนุ่มโรงงานสู่พระเอกหมอลำเสียงวิหคเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำที่ไม่หยุดการพัฒนานะครับทั้งด้านการแสดงบุคลากรในวงสำหรับวงเสียงวิหคของนกพงศกรโดยได้ทำการปั้นดินให้เป็นดาวอีกดวงหนึ่งนะครับถึงจังหวัดขอนแก่นสานฝันหนุ่มโรงงานอย่างดลธนาดลหนุ่มน้อยวัย 23 ปีที่รักการร้องเพลงและอัพคลิปลงโซเชียลจนไปเข้าตาบอสเสียงวิหคนะครับดันขึ้นมาเป็นพระเอกหมอลำหน้าเวทีทั้งฝึกสอนร้องลำจนตอนนี้บอกเลยว่าเหล่าแฟนคลับต้องเตรียมมาลัยกันให้วุ่นเลยครับดลธนาดลเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับสื่อนะครับบอกว่าผมทำงานเป็นช่างที่โรงงานแถวบ้านครับเป็นคนชอบร้องเพลงเคยโพสต์คลิปร้องเพลงเล่นๆอยู่ๆมีคนส่งคลิปผมไปให้บอสนกกับบอสนุที่วงหมอลำเสียงวิหคเลยเกิดโพสต์ตามหาเจ้าของเสียงเกิดการตามหาผมบอสนุเลยเดินทางมาที่บ้านผมเพื่อพูดคุยกับทางครอบครัวว่าอยากได้ตัวเจ้าของเสียงนี้มาร่วมงานไม่เป็นก็จะฝึกจะหัดให้ซึ่งเป็นคนชอบทางนี้อยู่แล้วด้วยสมัยก่อนคุณตายังอยู่ก็เคยทำวงหมอลำชื่อวงสมควรศิลป์สมัยผมยังเด็กและเป็นความฝันของแม่ที่อยากให้ผมเป็นหมอลำความฝันของแม่ยังไงก็เท่ากับความฝันของผมครับผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ฟังและร้องครับผมยังมาอยู่กับเสียงวิหคได้ไม่นานครับแต่ที่นี่อบอุ่นทุกคนมีความสุขร่วมกันในเวลาทำงานหรือแม้กระทั่งนอกเวลางานให้ความเป็นพี่เป็นน้องมีความสุขครับกับครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้หัวหน้านกไม่ดุนะครับเป็นคนให้โอกาสคนมากกว่าครับถ้าไม่ใช่เพราะบอสทั้งสองคนผมคงไม่ได้มีโอกาสบนเส้นทางสายนี้คงทำงานเป็นเด็กช่างโรงงานต่อไปครับฝากแฟนเพลงแฟนหมอลำครับขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิลปินหมอลำใหม่สังกัดหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรฝากเป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่พี่น้องอีกสักคนช่วยอุ้มชูเปิดทางเส้นนี้ให้ผมเดินตามฝันของผมและของแม่ผมไม่คิดว่าจะมีวันนี้วันที่ได้รับโอกาสดีๆจากบอสนุบอสนกและแฟนๆที่ติดตามจากเส้นทางการมาของผมศิลปินตัวน้อยที่มีเลือดเป็นหมอลำเต็มตัวจะพัฒนาตัวเองเพื่อแฟนคลับแฟนเพลงรักผมไปนานๆครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ